สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เอ ไอ News นะคะ Anthropic บริษัทสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ ประกาศเปิดตัวชุดโมเดลปัญญาประดิษฐ์รุ่นใหม่ล่าสุด ในชื่อ Claude สาม ที่เคลมว่าทรงพลังมากที่สุดในตลาด เหนือกว่าทั้ง ChatGPT ของ OpenAI และ Gemini ของ Google Claude สาม เป็นโมเดล เอ ไอ ที่สามารถใช้งานได้กับหลากหลายแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานสามารถพูดคุยโดยตรงกับ Claude สาม ที่ Claude dot เอ ไอ เพื่อระดมความคิด วิเคราะห์รูปภาพ หรือประมวลผลเอกสารที่มีความยาวมากได้ สำหรับนักพัฒนาและนักธุรกิจ สามารถใช้ เอ พี ไอ เพื่อเข้าถึงการใช้งานบนโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ของ Claude ได้ Claude สาม ประกอบไปด้วย สาม โมเดลย่อย ได้แก่ Haiku Sonic และ Opus โดยแต่ละโมเดลถัดไป มีประสิทธิภาพที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกสมดุลระหว่างปัญญา ความเร็ว และต้นทุนที่เหมาะสม สำหรับการใช้งานเฉพาะของแต่ละงาน โมเดล Opus ซึ่งเป็นโมเดลที่ฉลาดที่สุด มีองค์ความรู้ที่เหนือกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป จากการทดสอบวัดความสามารถ เช่น ความรู้ระดับปริญญาตรี การให้เหตุผลระดับปริญญาโท คณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐาน และการทดสอบอื่นๆ Claude สาม โมเดล Opus แสดงให้เห็นถึงระดับความเข้าใจ และความคล่องแคล่วใกล้เคียงกับมนุษย์ในงานที่ซับซ้อน Claude สาม ทั้ง สาม โมเดล มาพร้อมความสามารถที่เพิ่มขึ้น ทั้งด้านการวิเคราะห์ พยากรณ์ การสร้างเนื้อหา การเขียนโค้ด การแปลงภาษา ทั้งยังมีการใช้งานที่ง่าย รวดเร็ว สามารถรับคำสั่งที่มีความซับซ้อน มีความแม่นยำ เชี่ยวชาญหลากหลาย ตอบสนองได้แบบเรียลไทม์ โมเดล Opus และโมเดล Sonic เปิดให้ใช้งานแล้วบน Claude dot เอ ไอ และ Claude เอ พี ไอ ใน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ส่วนโมเดล Haiku จะเปิดให้ใช้งานเร็วๆนี้